สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้างานใหม่ของผมนะครับ เป็นหน้างานอยู่ที่หมู่บ้านปรารถนานะฮะ รังสิตคลอง 5นะครับ สำหรับหน้างานนี้นะครับ ก็เป็น บ้านนี้เป็นหลังที่ 4 หลังที่ 5 ของผมนะฮะในหมู่บ้านนี้นะครับ ก็เป็นเข็ม I26 นะครับ ยาว 8 เมตรนะครับ กดให้ทุกระยะ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ เป็นการเสียบแผ่น 3 ขานะครับ ทั้งหมด 7 แผ่นนะครับ หน้างานวันนี้นะฮะตรงนี้นะหน้างานที่นี่ยาวทั้งหมด 22 เมตรนะฮะ แล้วก็เราคานให้ลูกค้านี่ขนาด 20 คูณ 50 นะครับ แล้วก็มีสเตย์ให้ ที่หมู่บ้านปรารถนานี่ส่วนใหญ่ กำแพงกันดินและเขื่อนที่นี่จะค่อนข้างที่จะ ต้องใช้ ลึกนะใช้ I22 หรือ I26 นะนี่ I26 นะเพราะว่า มันค่อนข้างลึกนะอย่างฝั่งขวามือเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า อันนี้น่าจะลงทุก 2 เมตรนะนี่ลงเข็มทุก 2 เมตรนี่ก็เดี๋ยวก็พังนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวก็พังแล้วเนี่ย ฝั่งเนี้ยฝั่งขวามือเนี่ยนะอันนี้ที่ผมทำให้ลูกค้าอยู่นะฮะ ที่เห็นนี้นะฮะ นะครับผมก็มาตอนพักเที่ยงพอดีนะฮะ ก็ คนงานเขาก็พักเที่ยงกันอยู่นะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะอันนี้เป็น แบบข้างแบบเหล็กนะฮะที่ทางผมจะใช้เป็นแบบข้างเป็นแบบเหล็กเลยนะฮะ ไม่ใช่เป็นไม้นะแต่ว่าไม้นี่จะเป็นท้องคานนะครับ แบบข้างที่เป็นแบบเหล็กเนี่ยเวลา ที่เราถอดแบบมาแล้วงานจะดีงานจะสวยนะครับ แล้วนั้นก็คือแผ่นสามขาที่บอกนะฮะเวลาเสียบลงไปเนี่ย มันจะพอดีกับร่องเข็มพอดี นะครับ แผ่นสามขานี่ ที่เห็นนี่คือผมตัด ทิ้งนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้สั่ง มาแบบสำเร็จรูปแบบ ช่องละเมตรช่องละเมตรไม่ใช่สั่งมาตัดหน้างานเพราะว่าในการกดเข็มเนี่ยนะครับบางเข็มบางช่วงเนี่ยมันห่างไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นผมจะมาตัดหน้างาน ตัดหน้างานให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับแล้วก็นี่ก็ผูกเหล็กคานไว้นะอันนี้50ขนาด20 คูณ 50นะฮะ ดูเหล็กที่เราให้ลูกค้านะฮะ ดูเหล็กนะให้ดูก่อนนะฮะนี่ นะครับ นี่นะฮะเหล็กที่เราให้ลูกค้าดูนะฮะ เหล็กคออ้อยนะฮะ นะครับก็เป็น I26 นะฮะยาว8เมตรแล้วก็มีสเตย์ให้อันนี้น่าจะลงให้ทุกค้าทุก2เมตรนะฮะสเตย์นี้ลงให้ทุก2เมตรเลยนะบางช่วงนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น2เมตรนะฮะเนี่ย ลงให้ลูกค้าทุก2เมตรเลยเพราะว่าที่หมู่บ้านปรารถนานี่เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนิดนึงนะแต่ว่าด้วยสเปคที่เราทำให้ลูกค้าเนี่ยคือ แข็งแรงแน่นอนนะครับ นะเห็นฝั่งตรงข้ามไหมนะล้มแล้วนะล้มแล้ว นะนี่ก็คือ ท้องคานนะครับคานขนาด สูง20กว้าง50นะฮะ ยาวไป เห็นไหม นะครับ สรุปให้ฟังอีกทีนะครับอันนี้ยาวทั้งหมด22เมตรนะครับเป็นเข็ม I26 ยาว8เมตรนะครับ กดทุกระยะ1เมตรนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 0818690878 0818690878 นะครับโอเคงานดีๆงานสวยๆแบบนี้นะครับ ทีมงานเรานะครับ YourHouseMyJob ยินดีรับใช้ สวัสดีครับ